<coughs> แดดเที่ยงนี้ในมือถือเตือนว่า 40 บางเขนท้องฟ้าโปร่ง 40 รู้สึกอยู่ที่ 44 นะครับ เดี๋ยวไปดูกัน อันนี้เป็นเทอร์โมมิเตอร์นะครับ แบบนี้ ตอนนี้อยู่ในอาคารก็อยู่ประมาณไม่ถึง 35 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่แดดกัน เราดูสภาพแดดดิ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปตั้งกลางแดดฝั่งนู้นเลย สัก 10 นาที นี่มาดูนะครับ น่าจะ 10 กว่านาทีได้แหละนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ ขึ้นไปอยู่ที่ 40 เท่าไหร่เนี่ย 46 องศานะครับพหลโยธิน 69/8 นะครับณเวลานี้ อันนี้เป็นนะครับ ถ้าเป็นเซลเซียสก็100เท่าไหร่เนี่ย 105 107 นะครับ ถ้าเป็นองศาก็จะเป็น 46 นะครับ เมื่อกี้พอดีบังแดด ถ้าไม่บัง ถ้าถึง 50 ก็ประหลอดแตกนะครับ